สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพ ในตอนที่ เจ็ดสิบหก กันดีกว่านะครับ โดยเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็มากันฉบับเต็มแล้วนะครับผมซึ่งถือได้เลยว่าโคตรเดือดนะ พอดูแบบเรื่องราวทั้งตอนมาหรือว่าสปอยแรกเนี่ยเราอาจจะเห็นแบบโครงเรื่องเนาะมันจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ แต่บอกไว้เลยว่ามันเทียบอะไรไม่ได้ กับตอนเต็มเลยนะครับ มามามาแล้วมาฟังกันเลยดีกว่า กับมหาศึกคนชนเทพฉบับเต็มในตอนที่ เจ็ดสิบหก กับตอนที่มีชื่อว่าก้าวไปข้างหน้า หลังจากที่เทสลาได้ถูกท่าโจมตีที่แรงอันดับสองของเบลเซบับอย่างท่าโซลัสเทาแต่ดูเหมือนว่าตัวของเทสลายังคงยืนหยัดที่จะต่อสู้ขึ้นมาได้ แม้ว่าตัวของเขานั้นจะแทบแหลกสลายอยู่แล้ว และเขาก็ได้ป่าวประกาศกับทั้งสแตนว่าตัวของเขาน่ะได้เจอวิธีที่เขาจะสามารถเอาชนะเบลเซบับได้แล้ว หลังจากคำประกาศก้องของตัวของเทสลาเหล่ากองเชียร์ฝั่งมนุษย์ก็ต่างดีใจกันใหญ่ เสียงเชียร์นั้นได้ดังกึกก้องไปทั่วสนาม แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้เทสลาจะหลังชนฝาขนาดไหนก็ตาม ชายคนนี้คือผู้ที่ท้าทายพระเจ้า และกำลังรวมมวลมนุษย์เข้าด้วยกัน รวมมวลมนุษย์ให้เป็นหนึ่ง ในขณะเดียวกันนี้เอง ตัวของฮัลเลิร์กและแจ็คเดอะริปเปอร์ที่กำลังดูเหตุการณ์นี้อยู่ ตัวของฮัลเลิร์กก็ดีใจเป็นอย่างมาก ที่แม้ว่าเทสลาเองเนี่ยจะเสียเปรียบอยู่ แล้วก็ใกล้จะตายอยู่แล้ว แต่เขาเนี่ยยังคงมีจิตใจที่ห้าวหาญ เยี่ยมไปเลย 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 ชายคนนี้ช่างมีพลังบวกเยอะจริงๆ ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปนะ พี่กอนดุล แต่ในขณะที่ฮัลเลอร์กำลังเชียร์ด้วยความดีใจอยู่นี่เอง แจ็คนั้นก็ได้หึ่มออกมา ปัญหาในตอนนี้น่ะ มันก็คงจะเห็นชัดกันอยู่แล้ว ว่ามันคือการที่ตัวของเทสลาจะต้องหาทางในการที่จะเจาะเกราะของเบลเซบับเข้าไปให้จงได้ และมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะแยบยลมากเลยแหละซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้ที่เทสลาเองก็ได้รวมพลังทั้งหมดของเขาเข้ามา แม้ว่าเทสลาเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บมาก แต่เขาก็เตรียมตัวที่จะซัดเบลเซบับอีกครั้งหนึ่งแล้ว เขาจะซัดเบลเซบับด้วยพลังทั้งหมดที่เขายังเหลืออยู่ กองเชียร์ฝั่งมนุษย์ก็ตะโกนโห่ร้อง เอาเลยเทสลาซัดเบลเซบับให้จบๆไป แต่ทางกองเชียร์ฝั่งเทพก็บอกว่าปิดฉากนี้เร็วๆสิเบลเซบับ รีบๆจบการต่อสู้นี้สักที แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาที่ทั้งสองคน เอาล่ะ ลุยแล้วนะ เทสลาได้ป่าวประกาศ พร้อมกับพุ่งเข้ามาซัดเบลเซบับ แต่เบลเซบับนั้นก็สร้างโล่ป้องกันขึ้นมาได้ทัน เทสลานั้นได้ต่อยเข้ามาด้วยฮุกขวาอย่างเต็มแรง แต่ถูกบล็อกเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยเบลเซบับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้น เทสลานั้นกำลังจะซัดหมัดฮุกซ้ายเข้ามา ฮามดาวนั้นได้งงกับการที่เทสลานั้นโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อนมันอย่างมาก เมื่อฮุกซ้ายถูกป้องกันเอาไว้ เทสลาก็ซัดฮุกขวาเข้ามา ซัดไปเรื่อยๆ ซัดไปเรื่อยๆถ้าไอหมัดนี้มันไม่ได้ผล ฉันก็จะอัดมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ผลนั่นแหละและเทสลาก็ซัดทั้งฮุกซ้ายฮุกขวาหมัดหน้าหมัดหลังเข้ามาอย่างรัวมากๆพลาสมาเผาพันโมเบียสเทสลานั้นได้โจมตีมาอย่างรัวๆจนไม่เปิดช่องให้เบลเซบับนั้นได้โจมตีสวนกลับเลยเบลเซบับนั้นได้แต่ตั้งรับป้องกันอย่างเดียวเท่านั้นซึ่งตัวของโคจิโร่และโอกิตะก็ตกใจเป็นอย่างมากเร็วเร็วเหลือเกินไม่มีช่องว่างระหว่างการโจมตีของเขาให้ตัวของเบลเซบับได้สวนกลับไปฮาเลิกและแจ็คเดอะริปเปอร์ก็ยังตกใจกับการโจมตีนี้เบลเซบับนั้นพยายามจะใช้มือขวาของเขาโจมตีกลับมาแต่ดูเหมือนว่าเทสลานั้นจะโจมตีมารุนแรงมากๆจนสุดท้ายเขาไม่มีช่องให้สวนกลับและต้องเอามือขวานั้นเข้ามาช่วยรับการโจมตีเอาไว้เบลเซบับเองกำลังโฟกัสพลังทั้งหมดที่เขามีในการป้องกันการโจมตีของเทสลาซึ่งในขณะเดียวกันนี้เองเหล่านักวิทยาศาสตร์บนสแตนเชียร์ก็ยังงงว่าเทสลาทำอะไรกันเทสลานั่นมันอะไรกันนั่นมันการพนันอะไรของแกแล้วจากนั้นเทสลาก็ได้ดำเนินซัดต่อไปเรื่อยๆในขณะที่ฮามดาวก็ได้พากการต่อสู้นี้มามันหยุดไม่อยู่แล้วเทสลานั้นได้ต่อยมารัวๆและลุกคืบไปข้างหน้าโดยที่ไม่ปล่อยให้ตัวของเบลเซบับได้หายใจเลยมันไม่มีทางหยุดยั้งได้การโจมตีของเทสลามันไร้เทียมทานจริงๆในขณะเดียวกันนี้เองทั้งซุสกับอาดามัสก็ได้หารือกันถึงการต่อสู้ในครั้งนี้ซุสเองก็สงสัยเทสลากำลังวางแผนที่จะทำลายเกราะของเบลเซบับแบบตรงๆเลยหรือไงแต่ตัวของอาดามัสเมื่อเห็นดังนั้นก็ยิ้มเยาะออกมาถึงแม้ว่าเขาเนี่ยก็ยังจะตื่นกลัวกับความเร็วของเทสลาแต่มันไม่มีทางหรอกที่เทสลานั้นจะสามารถโจมตีรัวๆแบบนั้นได้ตลอดไปอีกไม่นานเมื่อเทสลาหมดแรงและการโจมตีหยุดลงนั่นแหละเบลเซบับจะใช้โอกาสนั้นในการจัดการกับเขาและจบการต่อสู้ในครั้งนี้แต่ซูสนั้นก็ได้สวนกลับมานี่ตัวของแกเนี่ยคงจะเชื่อมั่นในเบลเซบับมากจริงๆเลยอย่างนั้นสินะ แต่แม้แต่เบลเซบับเองก็ตามร่างกายของมันในตอนนี้ก็ไม่ได้ต่างไปจากตัวของเทสลานั้นหรอกเบลเซบับก็อาจจะไม่สามารถรักษาพลังการป้องกันของตัวเองเอาไว้ได้ตลอดไปเหมือนกันและเมื่ออาดามัสได้ยินดังนั้นเขาเองก็รู้สึกช็อกไปเลยและมองไปที่การต่อสู้ที่ดูเหมือนว่าเมื่อโฟกัสไปเนี่ยเบลเซบับเองก็จะเจ็บมากๆอยู่เหมือนกันและเบลเซบับก็ใกล้ที่จะถึงขีดจำกัดแล้วเขาเลยได้ตะโกนเชียร์ออกไป อย่าแพ้เด็ดขาดนะเบลเซบับถ้าแกมาตายตรงนี้เดี๋ยวฉันจะลงไปฆ่าแกซ้ำอีกรอบซึ่งเทสลาเองเนี่ยก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับโจมตีมาอย่างรัวๆมากๆเหล่ากองเชียร์เด็กจากฝั่งมนุษย์ก็ได้ตะโกนเชียร์เทสลากันใหญ่ไปเลยเทสลาทำให้ดีที่สุดแค่อีกนิดเดียวตัวของนายก็จะสามารถชนะได้แล้วบรุนฮิลและตัวของเกลก็ตะโกนเชียร์ตัวของเทสลาอย่างสุดๆไปเลยเกลเองเนี่ยก็ได้ตะโกนออกมาอดทนอีกหน่อยนะคุณเทสลาแต่ในขณะเดียวกันกองเชียร์ฝั่งเทพก็เชียร์เบลเซบับเหมือนกันอดทนอีกนิดเบลเซบับถ้าไอ้มนุษย์นั่นมันหมดกำลังเมื่อไหร่แล้วก็ชัยชนะจะเป็นของแกแล้วเบลเซบับแล้วจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยยังคงสู้ยิบตาอยู่เลยนะครับเทสลาเองเนี่ยก็ซัดรัวมาไม่หยุดโลกีเองเนี่ยก็ยิ้มเยาะกับความสนุกของการต่อสู้ในคราวนี้ การต่อสู้นี้มันช่างเดือดเหลือเกิน ส่วนตัวของเดนพี่ชายเทสลาก็เอาใจช่วยอย่างจดจ่อ ตัวของอโฟไดนั้นก็บอกว่าการต่อสู้นี้ช่างมีรังสีรัศมีที่มันส่องแสงออกมาอย่างสวยงามเหลือเกิน นี่คือการต่อสู้ของหอกและโล่ หอกที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่มวลนักวิทยาศาสตร์ของมวลมนุษย์ เจอกับโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเทพแห่งโลกใต้พิภพ โล่นั้นจะถูกทำลาย หรือจะสามารถต้านการโจมตีครั้งนี้เอาไว้ได้ การปะทะกันระหว่างจิตวิญญาณความมุ่งมั่นของมวลมนุษย์และเทพเจ้าได้มาเจอกันณตอนนี้แล้ว เทสลาเองยังคงไม่หยุดหย่อน และซัดเข้ามาด้วยกำลังทั้งหมดที่มี ซึ่งเหล่านักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยก็ดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นภาพนี้ ลองดูนั่นสิ แม้แต่วิทยาศาสตร์เองก็ยังสามารถเอื้อมไปถึงเทพเจ้าได้ การลองผิดลองถูกของพวกเรา มันไม่ได้ทำไปโดยศูนย์เปล่า และเอดิสันก็ได้ตะโกนขึ้นมา เทสลาชนะให้ได้ ชนะให้ได้และพิสูจน์ให้ได้พิสูจน์ซะว่าเกียรติยศของวิทยาศาสตร์แห่งมวลมนุษย์นะมันสุดยอดขนาดไหน ว่าเราสามารถจัดการได้แม้เทพเจ้ายังไงล่ะ ตัวของเทสลาได้โจมตีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ใครกันจะเป็นคนที่ถึงขีดจำกัดก่อน จะเป็นตัวของเบลเซบับ เทพเจ้าแห่งแมลงวัน หรือตัวของเทสลามนุษย์ที่เป็นดั่งพ่อมด ผู้ที่จะใช้วิทยาศาสตร์ในการก้าวข้ามเทพเจ้า และในจังหวะนั้นเอง ตัวของเทสลากลับหยุดชะงักมาก่อน ร่างกายของเขาได้หยุดชะงักลงและเขาถึงกับกากเลือดออกมา ความเสียหายที่ได้ทิ้งเอาไว้จากท่าโจมตีที่รุนแรงที่สุดของเบลเซบับ อย่างท่าแห่งความวุ่นวายนั้น ได้ทิ้งความเจ็บปวดเอาไว้ในร่างกายของเทสลามากเกินไป ตั้งแต่ในตอนที่ฉันได้ปะทะเข้ากับคลื่นสั่นไหวในการป้องกันของเบลเซบับฉันคงได้รับความสั่นไหวนั้นเข้ามาในร่างกายด้วย เป็นเหมือนที่ฉันคิดเอาไว้เลยช่างน่าสนใจยิ่งนัก แต่ตัวของเทสลานั้นก็ยังคงยืนหยัดเข้ามาและเข้าซัดโจมตีต่อ แต่ดูเหมือนว่าเบลเซบับเองนั้นก็จะพยายามโจมตีสวนกลับมา ซึ่งสุดท้ายแล้วหมัดของเทสลานั้นก็ได้เข้าปะทะตรงๆกับตัวของคาถาโพมิอุส จนเทสลานั้นกระเด็นออกมา ในขณะที่เทสลากำลังกระเด็นออกไป ตัวของเบลเซบับก็ได้พุ่งมาและเตรียมที่จะใช้มือขวาของเขาในการปิดฉากเทสลาลงซะ เหล่ากองเชียร์นั้นต่างตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเบลเซบับก็พุ่งเข้ามา มันจบแล้วล่ะ แต่ก่อนที่เบลเซบับจะได้ปิดฉาก เทสลานั้นกลับยิ้มออกมา และบอกว่าเวลานะมาถึงแล้ว เบลเซบับเองนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเทสลาที่กำลังล้มลงก็ได้ใช้มือซ้ายของเขา ในการปล่อยพลังทำให้เขาเนี่ยกระเด็นขึ้นมา แล้วจากนั้นเทสลาก็ได้ใช้มือขวาในการเข้าโจมตีสวนเบลเซบับกลับไป ในขณะเดียวกันนี้เอง ตัวของเบลเซบับก็ได้สวนกลับมาด้วยท่าโซรัสซาเมกหรือว่าประตูแห่งนรก ในการที่จะสร้างโล่เข้ามาป้องกันแทนที่จะโจมตีสวนกลับมาแต่นี่คือแผนการสุดท้ายของเทสลาแล้ว และเทสลานั้นจะปิดฉากการต่อสู้นี้ลง ขอบคุณนะเทพเจ้า วิทยาศาสตร์ในตอนนี้ได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว และเทสลาเองนั้นก็ได้โจมตีมาด้วยหมัดขวาพร้อมกับซูเปอร์เทสลาคอยที่ได้ทำงาน และทันใดนั้น เมื่อโล่ของเบลเซบับได้กางออกมา ดูเหมือนว่ามือของเทสลานั้นจะได้หายไป ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับมือของเทสลาแม้แต่เบลเซบับที่กำลังกางโล่อยู่นั้นก็ตกใจทำไมถึงมีแต่เลือดเลือดที่มันอยู่ข้างหน้าเขาแขนของเทสลาแขนของเทสลาได้หายไปแล้วแต่เทสลาในตอนที่หมัดขวานั้นล่วงลงและหายไปเขาได้ชาร์จหมัดซ้ายขึ้นมาและดูเหมือนว่าเทสลาคอยจะได้วาร์ปหมัดขวาของเขาไปอยู่ที่ด้านหลังของเบลเซบับทำให้ในตอนนี้หมัดของเทสลานั้นพุ่งมาจากทั้งสองทางไม่ว่าจะเป็นหมัดซ้ายหรือหมัดขวามันกำลังจะพุ่งมาโจมตีเบลเซบับจากทางหน้าข้างหลังและหากเบลเซบับโดนหมัดนี้ไปตัวของเบลเซบับนั้นได้ตายอย่างแน่นอนตัวของซุสเองนั้นยังตกใจเทสลาไอหมอนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าในตอนนี้แขนขวาของเขากำลังพุ่งเข้ามาหาเบลเซบับอย่างสุดแรงจากการวาร์ปซึ่งตัวของเบลเซบับเองนะครับผมก็ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะรู้อะไรขึ้นมาได้อยู่แล้วในช่วงเวลาที่หมัดกำลังจะมาถึง Plasma Pulse Cross การโจมตีที่มาจากสองทางที่เบลเซบับนั้นไม่มีทางหยุดได้เบลเซบับนั้นกลับเลือกที่จะใช้มือขวาในการโจมตีเบี่ยงวิถีของหมัดขวาที่พุ่งมาจากข้างหลังและในขณะเดียวกันก็ใช้มือซ้ายปล่อยคาถาออกมาและโจมตีเข้าไปในตัวของเทสลาแทนแทนที่จะป้องกันเบลเซบับเลือกที่จะโจมตีสวนกลับไปดูเหมือนว่าหมัดขวานั้นจะถ่างออกมาทำให้เบลเซบับเองนั้นได้รับความเสียหายไปที่ข้างแขนแทนที่จะโดนเต็มๆในขณะเดียวกันคาถาอโพมิอุสได้ตกลงและนิ้วของเบลเซบับก็ได้จิ้มทะลุตัวของเทสลาได้สำเร็จและซูเปอร์เทสลาคอยชิ้นสุดท้ายก็ได้แตกออกในขณะที่เทสลากำลังจะพ่ายแพ้เขาก็ได้ถามเบลเซบับ แกรู้ถึงแผนการของฉันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งเบลเซบับนั้นก็ยังตกใจกับชัยชนะของเขาอยู่แต่หันมามองที่มือของเทสลาดูเหมือนว่ามือของเทสลานั้นจะยังไม่หยุดขยับซึ่งเบลเซบับก็คิดว่าเทสลายังสู้ไหวอีกอย่างนั้นหรือไงกันแต่เทสลานั้นกลับเอามือขึ้นมาปาดผมของตัวเอง โอ้ยพวกอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลยแผนการนี้ก็เป็นแผนการที่ดีแต่มันอาจจะตื้นเกินไปหน่อย ตัวของนายน่ะ นำหน้าฉันอยู่ก้าวหนึ่งอย่างที่เห็นนั่นแหละแต่ตัวของเบลเซบับก็ได้ตอบสวนกลับมาว่าไม่ใช่อย่างนั้นเลยตัวของข้าน่ะเชื่อในตัวเจ้าต่างหากเชื่อในตัวเจ้าว่าคนที่ฉลาดอย่างเจ้าคงจะไม่ได้โจมตีมันทั้งหมดด้วยกำลังอย่างเดียวและพยายามจะทำลายด้วยกำลังแบบตรงๆงั้นเหรอ งั้นก็เป็นเกียรติมากเลยนะที่ได้สู้ด้วยตัวของเทสลาได้ทิ้งท้ายเอาไว้ซึ่งตัวของเบลเซบับก็ได้ชักนิ้วของเขาออกมาทำให้เลือดนั้นไหลออกมาจากตัวของเทสลาอย่างมหาศาลดูเหมือนว่าการต่อสู้นี้จะจบลงแล้วเบลเซบับนั้นได้เดินหันหลังออกและเตรียมที่จะออกจากสนามแข่งในทันทีแต่เทสลายังไม่จบแค่นั้นใน moment ที่เขากำลังจะเสียชีวิตลงเขาได้ป่าวประกาศขึ้นมาอีกครั้งเหล่ามนุษยชาติจงเงยหัวขึ้นซะเถอะด้วยการต่อสู้นี้มนุษยชาติอย่างเราได้วิวัฒนาการขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วตราบใดที่พวกเราไม่ยอมแพ้ ในวิทยาศาสตร์ ในมนุษย์อย่างพวกเรา แล็กนาล็อก จุดจบของมนุษย์น่ะ จะไม่มีทางมาถึงหรอก แล้วจากนั้นชุดเกราะของเทสลาก็ค่อยๆสลายไปพร้อมกับร่างกายของกอนดุล ซึ่งตัวของเกลก็เสียใจมากๆกับการจากไปของกอนดุล แต่เทสลานั้นในขณะที่เขากำลังจะตาย ก็ยังไม่หยุดแค่นั้น เขาได้ตะโกนขึ้นมาจวบจนวินาทีสุดท้าย ที่ร่างของเขากำลังจะสลายไป เหล่ามนุษย์เอ๋ยจงมองไปข้างหน้า เหล่ามนุษย์เอ๋ยจงอย่าหยุด เหล่ามนุษย์เอ๋ยพวกเราจงก้าวไปข้างหน้าต่อไป และจากนั้นร่างกายของเทสลาก็ได้แหลกสลายไป ซึ่งเหล่ากองเชียร์ฝั่งมนุษย์เนี่ยแม้ว่าจะเสียใจจากความพ่ายแพ้ แต่พวกเขาก็ยินดีกับสิ่งที่เทสลาได้ทิ้งเอาไว้ให้กับพวกเขา และคำประกาศจากฮามดาวก็ได้ดังขึ้น ผู้ชนะในศึกแล็กนาล็อกรอบที่ แปด คือเจ้าแห่งแมลงวันเบลเซบับ และในตอนที่เบลเซบับเดินออกมาจากสนาม เขาก็ได้หยิบคาถาอโพมิอุสขึ้นมา เป็นอีกครั้งแล้วสินะเฮดีส ที่ตัวของเจ้าก็ได้เข้ามาช่วยข้าในการต่อสู้ในครั้งนี้ และคำอธิบายปิดฉากตอนก็ได้เด้งขึ้นมานะครับผม นิโคลาเทสลาปะทะเบลเซบับ การต่อสู้ใช้เวลา สิบแปด นาทีกับอีก หก วินาที และท่าตัดสินคือท่าเขาของซาตานที่ตัวของเบลเซบับได้ใช้การจิ้มทะลุชุดเกราะของเทสลาเข้าไป และผู้ชนะในศึกแล็กนาล็อกรอบที่ แปด ก็คือตัวของเบลเซบับนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพ ในตอนที่ เจ็ดสิบหก ฉบับเต็ม ซึ่งบอกไว้เลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยคือแบบแม่งดูแบบ spoil อ่ะก็รู้แหละว่าใครชนะ แต่ความมันจริงๆของมันนะคือช็อตในการต่อสู้เว้ยที่มันซัดกันแบบโอ้โหนัวมากมันมากเดือดมากเลยถูกไหมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ